สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
สำนักอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปพยากรณ์มาแล้วครับนะ
สำนักอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปพยากรณ์
สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ก็มีอาจารย์โอ้มาเป็นประธานกันไปแล้ว นะ อาจารย์โอ้ก็ได้มาถึงแล้ว ตอนนี้ นะ ใครจะถามอะไรก็ถามได้เฉพาะตอนนี้เพราะถ้าเลยเวลานี้ไปเนี่ย ก็เท่ากับถามไม่ได้ เอาเข้ามาแล้วกดแชร์กันออกไป เพียงคนละ 9,999 แชร์ หรือคนละ1แชร์ก็ไม่ได้ว่ากัน อย่าลืมเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น โดยมีอาจารย์โอเดินทางมาถึงแล้ว อาจารย์โอก็ได้มาแล้ว เร็ว <coughs> เร็วเซ่
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว ชีแรน
มีคนถามมาแล้วค่ะ
มา
แชร์แล้วปูวันที่1 มีนาคมวันนี้วันที่เท่าไหร่
28
7 8 9
28แล้ว
28ก็เหลือ28
เดี๋ยว
29แล้วก็1
นี่28
วันที่1 มีนาคมจะโชคทางการเงินไหมคะ
มีครับไพ่ว่างั้นนะ ไพ่ราชินีถือเหรียญขึ้นแล้ว เร็วคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น โดยมีอาจารย์โอมาแล้ว
เอาหน้าเข้ามาค่ะ
เร็ว คนละ 9,999 แชร์ เร็ว
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์นะคะ ขอบคุณคุณปูนะคะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ
กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ โดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธานไปสวดมนต์นะ แต่อยากได้ลาภได้ทรัพย์เรื่อยๆสัมปติชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติ
พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม
พรหมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวุหเตพุทธมาอาอุนาโมพุทธายาเวรเทโยเวริโคนายัง
มิเตภาวุหติพุทธมะอาอูนะโมพุทธายาวรัตโยระโคนายัง เวรหิงสาวรัทสีวรัทสาวไรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสสวัง
เวรทัสเสเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร
สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร
นะเข้ามากันได้
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
นะ แชร์แล
แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามใครเป็นเพื่อนกันแล้วก็ไม่ต้องแอดเพื่อนแล้วนะคะเป็นเพื่อนกันครั้งเดียวแล้วเป็นตลอดไปมีพื้นที่ให้คนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนเข้ามาเป็นเพื่อนกันได้อยู่นะคะ
้ ว
อยากจะมีเพื่อนดูดวงบ้างนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้มีแต่สแกมเมอร์เอ่ยปล่อยกู้เอ่ยปั่นบาคาร่าเอ่ยมาขอเป็นเพื่อนนะคะ บางทีก็หล่อเกินนะ หล่อเกินไปนะคะ ก็ไม่น่าไว้ใจนะคะ ต้องแบบนี้นะคะ ถึงจะถูกต้อง ต้องหล่อแบบนี้นะคะ
กดแชร์ออกไปเซ
ไม่เคยเห็นอาจารย์ท็อปยิ้มกว้างขนาดนี้มาก่อนเลย
ไก่ นี่ไงหนังไง
ท็อปชอบแบบนี้เหรอ
สูง ไม่ใช่สู
ยิ้มกว้างขนาดนี้เพราะอันนี้ใช่ไหมไม่ใช่เพราะโอ้ใช่ไหม
ง ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วดูนี่ใครถามอะไรเข้ามาไก่
เขินเขินไก่ค่ะพักนี้จะมีปัญหาอะไรไหมคะ เพราะน้าเรามีปัญหากับแฟนเราค่ะ
ไม่ครับ
ไม่มีปัญหาอะไรนะทุกคนเป็นคนที่รักเราและเรารักนะคะ
ไก่ไปสวดคาถามหาจักรพรรดิเสริมดวงเสริมราศีโดยท่านอาจารย์โอ นะโมพุทธายาภาพุทธไตรรัตนายานมณีนพรัตสีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนาพุทธบูชา สังฆบูชา
อาคีธานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรัง
อาคีทานังวรังคันทังสิวลิจมหาเท รัง
อหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโย
อหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตโยอหังวันทามิสัพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ
วันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะ
โถเอ้ยนึกว่าอะไรยิ้มยิ้มกว้างขนาดนั้นเพราะอะไรคลิปนั้นนั่นเอง
อะไร นี่ไง นี่ไงนี่ดู
ไม่เกี่ยวอ่ะไม่เกี่ยวเมื่อกี้เห็นแล้วโอ้เราอุตส่าห์ดีใจนึกว่าเราหยอดแล้วสำเร็จโอ้โหแบบ ตายตายตุยเลยตุย
อะไร
ตุย
มา คนเข้ามาเป็น10 คนทำไมคนถามไม่ค่อยจะมี
ไก่สวดก่อนนอนวันละ10จบทุกคืนค่ะอาจารย์
มันต้อง 108สิเนี่ยสายเนี้ยเขาต้อง108กันเข้าใจเปล่า มันไม่มี10จบนี่มันน้อยไปแต่โดยจริงต้องสวดวันหนึ่งประมาณ108 108แล้วประมาณ40 50กว่านาทีอะประมาณ50กว่านาทีผมลองมาแล้ว ถ้า120จบอะชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงหนึ่งแน่เกือบชั่วโมงอะประมาณ55นาทีนะมา
สวัสดีครับอาจารย์ทั้งสองแชร์ให้แล้วครับ
มา
ขอบคุณค่ะอาจารย์ตั้มนะคะ
นะ สวัสดีนะครับนะ
อาจารย์ตั้มนี่เป็นที่นิยมมากเลยนะคะเห็นเขามีคนกดไลค์เยอะแยะเลยนะคะอาจารย์ตั้มนะคะ
อาจารย์ตั้ม มากดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์
เอ้ยไม่ใช่อาจารย์ตั้มพูดผิด วันเสาร์10จบไม่ใช่เหรอ
อ๋อวันเสาร์ว่า10จบแต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะโดยหลักจริงนะของสายมหาจักรพรรดิอ่ะ
เขาเรียกว่าถ้าลูกศิษย์อ่ะ
ถ้า10สายแท้ๆนะแบบเนี้ย
ถ้าลูกศิษย์อ่ะ
แบบ ลูกศิษย์แบบแท้ๆเลยนะที่แบบห้อยแล้วกำนะเขาจะสวดแบบอย่างเงี้ยกำแล้วนะแล้วก็ห้อยคอก่อนพอห้อยคอเสร็จใช่ป่ะก็จะเอาหลวงปู่ดูเนี่ยกำพอกำเสร็จแล้วเนี่ยจะร้อยไปเรื่อยๆไปยังต่ำ30จบที่ผมเคยเจอมาเป็นรอบๆเขาจะนับเป็นรอบรอบละ30 ส่วนใหญ่
กรรมนะคะกรรม นะโมพุทธายะ เราละ 30จบ
รอบละ30แล้วพอนานๆเพลินๆมากๆก็จะเป็นกลายเป็นแบบทั้งวันน่ะไปเรื่อยอ่ะนี่เรื่องจริงสวดกันทั้งวันน่ะ
เคยเห็นเด็กบางคนนะเด็กนะแบบแต่ผมสั้นเลยติ่งหูเลยอ่ะ
400 500จบ
400จบต่อวัน
เขาสวดกันทั้งวันอ่ะมันต้องสวดไงสวดไปทั้งวัน นี่เรื่องจริง กดแชร์ออกไปเซ่เวลาเหลืออีก5-4 นาทีนะเดี๋ยวยกป้ายก่อนโฆษณาให้อาจารย์โอ้ก่อนเวลาเหลือแค่4 นาทีสุดท้ายติดต่อดูดวงกับอาจารย์โอ้ผู้มาเป็นประธานในชั้นสูงสุดพิเศษได้ที่ประธานสูงสุดพิเศษ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูรับครอบครูรับขันครูรับถอนขันครูรับสอนไพ่ยิปซีจากใบเกียรติบัตรขายไพ่ยิปซีพร้อมตำราและขายไพ่เทพพร้อมตำราค่ะ
ตามนี้ครับนะ แล้วผมครับ Facebook ครับวชิระแก้วจินดาครับเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 ตามนี้นะ
เวลาอาจารย์เวลาหลวงตาม้า เขาสวดอะแต่ละรอบแต่ละรอบที่เขาถ่ายทอดสดทุกวันน่ะ เขาสวดกี่จบอาจารย์เขาหรือว่าเป็น
24 จบ ส่วนใหญ่จะ 24
อ๋อเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นชั่วโมงอะไรอย่างงี้ใช่ไม่ได้นับเวลาใช่ป่ะ
ครึ่งครึ่งไม่ถ้าเป็นครึ่งชั่วโมงอะถ้าคนแบบว่าสวดตามท่านช้าๆนะ มันจะเอื่อยประมาณ24จบ ประมาณถ้าตั้งแต่สองทุ่มครึ่งไปถึงสามทุ่มซึ่งเป็นเวลาประตูวิญญาณเปิดอะประตูจิตเปิดประตูวิญญาณในนรกเปิดนะ ช่วงเวลาเนี่ยสองทุ่มครึ่งช่วงเนี้ยจะไปถึงสามทุ่มเนี่ยช่วงเนี้ยเขาจะสวดประมาณ24จบถ้าแบบถ่ายทอดสดนะ
ไม่ไม่โอ้หมายถึงว่าแต่ละครั้งที่เขาบอกว่าแต่ละรอบวันหนึ่งมีสี่รอบวันหนึ่งมีหกรอบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเขาสวดทั้งวันสวด108 จบกันส่วนใหญ่เขาจะแยกออกรอบไงรอบหนึ่ง30อ่ะเขาจะแยกกันออก30นะ30นะจะแยกออกเป็นสี่ห้ารอบถ้าสี่รอบเนี่ยประมาณ120แต่ถ้าเกิดว่า
อืม สี่รอบ120
สี่รอบประมาณ120
สี่รอบ120 เอาพูดให้เคลียร์หน่อยได้ไหม
4 3 1 3 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12ไง
รอบละ30ใช่ไหม
ใช่ส่วนใหญ่แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะแบ่งให้เหลือ3รอบแล้วคุณจะเอาแค่108จบอะมันก็เท่ากับรอบละ36จบ ตีนะตีความกลมๆนะถ้าจะเอา108จบอะนะก็จะต้อง สวดรอบละ36จบต่อรอบ สามครั้งถึงจะได้108แต่ถ้าคนแบบว่าเพลินๆเป็นสายหลวงพ่อจริงๆก็จะเป็น15นาทีเนี่ยก็จะเป็น30จบ15นาทีก็จะเป็น30จบอยู่อย่างนั้นอ่ะมันจะเป็นอย่างนั้นอ่ะนะนี่เรื่องจริงโดยมีอาจารย์โอเป็นประธานนะ
อะไรก็อ้างโอ้ตลอดเลย
อาจารย์โอ้ผู้ปฏิบัติเข้าถึงแล้วซึ่งคาถามหาจักรพรรดินะ
คือคาถามหาจักรพรรดิเนี่ยสวดให้ได้ครั้งละ30จบหรือว่า36จบนะคะ
นะ
วันละประมาณ3-4รอบนะอันนี้ก็น่าจะ ถึงใจสายศิษย์สายหลวงพ่อละ
จริงๆอ่ะเอาตรงๆนะเขาสวดกันได้ทั้งวันอ่ะถ้ามีเวลาจริงๆถ้าเป็นที่
แล้วถ้าเกิดคนทำงานอะไรอย่างนี้ล่ะ
ถ้าคนทำงานก็สวดเอาไว้แบบเนี้ยแยกอย่างเงี้ยแยกอย่างเงี้ยมีเวลาเอาไปแยกเอาก็คือ
เพราะเนี่ยคนนี้เขาบอกว่าเขาได้สวดตอนก่อนนอน
อ๋องั้นแล้วแต่จะสวดเอาแต่ส่วนใหญ่นะถ้าสวดเกินอายุจะดีที่สุด กดเกินอายุขึ้นไปสักหนึ่งจบไปเรื่อยๆเรื่อยๆฝึกหัดสวดนะเอ้า มาแล้วเหรอ
สบายดี วิไลลักษณ์นะคะคุณวิไลลักษณ์สบายดีค่ะ
นะมาเข้ามากันได้เพียงคนละ 9,999 แชร์
เออ เราเขาไม่พูดคุณกันเนาะใช่ไหมเขาพูดกับบักเหรอ
เจ้าเน่
เจ้าเหรอเจ้าของเหนือไม่ใช่เหรอ
เจ้า ทางเหนือ มา ถามอะไร
สบายดีอาจารย์วิไลจะมีโชคไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่นะ
ได้จากการงานใหม่ๆเข้ามา
วิไลลักษณ์ลองหัดสวดพระคาถาเงินล้านแล้วกัน สมจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติพรหมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวุหะเตโพธามาอาอุนาโมพุทธายาเวรทโยเวริโคนายังเวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสัสวาโหมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรือเรอมาตอนเวลาหมดพอดีเลย เอาละไปละหมดเวลาละโดยมีอาจารย์โอเป็นประธาน
อืม